อ่ายืนต่อควายโอ้เขาตาคักเลยว่ะ โพห้องเท่าไรละโพนี่ครบ ห้องเท่าไรครับคุณ ห้องสิบสอง กำลังตัวเพิ่นบ่อยู่นี่
ตัวเพิ่นสิบเอ็ด
ตัวหรือสิบเอ็ด กำลังยืนตัวกันอยู่เขาตาก
แมวได้หรอแมวนี่เพิ่นรู้นี่
บ่
แมวนี่
โอ้ตัวแม่มันสิบสอง โอ้เพิ่นนั่นตัวสิบเอ็ดเพิ่นกำลังตัวกันนะครับลูกมันเด้สันลูกมันเด้
ลูกมัน
เจ็ดพัน
ลูกมันเจ็ดพันครับลูกมัน เป็นลูกผูเด้ครับ กำลังตัวกันอยู่ครับ เอาเอาเอา <laughs> โอ้ย ลูกมันเจ็ดพันครับ แม่มันนี่หมื่นสองนะครับเพิ่นกำลังตัวกันอยู่นะครับเพิ่นกำลังตัวกันอยู่
ปล่อยไปขายจะเลย
ไหวกับควัน ตีตีหัว
แม่มันหลอด
ขายลูกก่อน
เออเราจะขายลูกมันก่อนได้ครับเออลีลาขายลูกก่อนบ่อืมขายลูกก่อนแล้วว่าแม่นบ่ขายเด้
ว่าว่าหกสิบห้าลูกมันขายเลย
เออเอาหกสิบห้าบาทลดให้แล้วครับจากแปดพันนะครับจากแปดพันลดมาให้หกพันห้าแล้วครับลูกมันนี่เฉพาะลูกมันเลยครับ อ่า นะครับนี่ครับเบิ่งลีลาการต่อรองกันเด้อพี่น้องเด้อครับเล็กๆน้อยๆเอามาฝากพี่ฝากน้องครับ